ปรากฏการณ์ใหม่ของพลังรูปแบบน้ำด้วยพลังซึมลึกซึมเร็ว ซอกซ้อนทุกใยผ้าได้ดีกว่าผงซักฟอกแบบผง คราบไหนๆก็หนีไม่รอด ใหม่ Breeze Excel Liquid พลังรูปแบบน้ำพลังที่เหนือกว่า
นีเวียบอดี้โลชั่นมอบขนาดพกพาให้ผิวคุณนุ่มชุ่มชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยสูตรวิตามินอ ีฟรีทันทีเมื่อซื้อขนาดใหญ่ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
กินข้าวหรือยังคะ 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 สามอย่างเลยเหรอคะ
อิ่มข้าวกับไก่หลากรสที่ KFC ความอร่อยหลากหลายถึง 30 พฤศจิกายนนี้
เจอกันเมื่อไรสุขสดใสได้ทุกที ยิ้มเต็มที่แค่เพียงคิดถึง
น้ำรสผลไม้คูลสดใส ชื่นใจกว่ากันเยอะ
พลังดึงดูดของผมสวย ไร้รังแค คลินิกเคลียร์ ใครจะอดใจไหว เสน่ห์ไร้รังแค คลินิกเคลียร์
อร่อยอร่อย
จานนี้หรือว่าจานนี้คะ
ไม่ใช่ อร่อยแปลว่า มีรสดี
อ๋อเขาบอกว่าอะไรอะไรเนี่ย ก็อร่อย
อร่อยอร่อยก็อร่อย
คู่ครัวรสดี
เทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ต้องไม่ซับซ้อนเกินเข้าใจ Samsung Digital เชื่อมโยงทุกเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ในหนึ่งเดียว ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น มีอิสระมากขึ้น สนุกไปกับชีวิตยุคดิจิตอล Samsung Digital มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา
บางคนเลือก ที่จะปฏิเสธ บางคนเลือก แค่ลดลงบ้างก็พอ และบางคนรู้จักเลือก ที่จะห่างจากน้ำตาล ใหม่เครื่องดื่มแบรนด์รังนกชูการ์ฟรีสูตรไม่มีน้ำตาล หวานอร่อยไม่มีน้ำตาล อีกหนึ่งทางเลือกจากแบรนด์
ผมนุ่มลื่นจัง
เพราะคุณค่าธรรมชาติในครีมนวดผมแฟซ่ายังไงล่ะจ๊ะ เนื้อครีมเป็นอนูแบนจึงเคลือบบำรุงให้ผมนุ่มลื่นตลอดเส้นต่างจากครีมนวดทั่วไปที่เป็นอนูกลม
ดีขนาดเนี้ยนวดผมให้หน่อย
ใช้ทุกครั้งหลังสระครีมนวดผมแฟซ่าคุณภาพผมที่ครอบครัวฉลาดเลือกแฟซ่า
คำเตือน ควรอยู่ห่างจากสีที่ไม่ได้มาตรฐาน ใช้สีที่มีสาร Super Coat Super Latex สีติดทนนาน ไม่ลอกล่อน Super Coat สวยแน่น สวยนานจาก ICI
เดี๋ยวนี้ใครๆก็เติมน้ำมันปตท เพราะทุก 400 บาท รับคูปองพลังไทยพาเที่ยวไทยให้โชค ลุ้นโตโยต้าแฮร์ริเออร์และของรางวัลอื่นรวม 8 ล้านบาท
น้องเต็มถัง
หมดเขต 31 ธันวาคมศกนี้
น้องว่าแฮร์ริเออร์เนี่ยเหมาะกับพี่ไหม
แบ่งความรู้สึกที่ดีแสนดี เก็บไว้ให้มีคนเดียวไม่ได้ จะแบ่งจะปันให้เธอจากฉัน แบ่งให้กันทุกวันได้สดใสแบ่งความนุ่มนวลแบ่ง
วัสลีนทุกวันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวสุขภาพดี
ให้รู้สึกดี
สุขภาพผิวดี ใครล่ะจะไม่รู้สึกดี วัสลีน
ยิ่งใกล้ ขาวอย่างเดียวไม่พอ ต้องเรียบเนียนด้วย ขาวและเรียบเนียน Nivea Deo Whitening Roll-On ไม่เพียงปกป้องกระผิวขาว ยังรู้สึกเรียบเนียนขึ้น Nivea Deo Whitening Roll-On ขาวและเรียบเนียน
ไม่กลัวค่ะ ซึมเปื้อนด้านหลัง เพราะแอนมีโซฟีที่ยาวเสมือน2แผ่น พร้อมแผ่นรองรับรูปพัด ป้องกันการซึมเปื้อนอย่างมั่นใจ ขอปกป้องแบบกลางคืน
พบสุดยอดแปรงสีฟันใหม่ล่าสุด Oral-B Exceed ด้วยขนแปรงไขว้ Criss Cross ซอกซอนลึกและช่วยขจัดคราบพลัก เพื่อฟันสะอาดสุขภาพดี ใหม่ Exceed จาก Oral-B
เชียงใหม่เจ้า แข็งแรงอย่างนี้มีเคล็ดลับยังไงครับ
เริ่มแรกก็ดูเมก1 plus High Q1
โตขึ้นก็ดูเมก3 plus High Q1 ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอค่ะ
โอ้เก่งมากๆเลย
ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คุณแม่ทั่วไทยวางใจ
ดูดีๆ อย่ากระพริบตา
ใหม่ มิสทีนพิงค์เมจิก ลิปมันเปลี่ยนสีได้เป็นสีชมพูใส ชุ่มชื่น ปิ๊งสวย หนาวนี้ 39 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ชิมน้ำลูกครึ่งไหมครับ
ไม่อะ มันเข้ากับลิ้นดียังไงไม่รู้ น้ำผักผลไม้รวมยูนิอร่อยค่ะ อีกแก้วก็ดี
ลองยูนิฟน้ำผักผลไม้รวม อร่อยได้ประโยชน์
ประสบการณ์บอกผมว่า ตาของเรา เห็นได้แม้สิ่งที่อยู่อีกด้านของขอบฟ้า หูของเราได้ยินกระทั่งเสียงกระซิบจากอีกซีกโลก โลกไม่ได้กว้างอย่างที่คิดหรอก ถ้าเราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง
เปิดประสบการณ์ใหม่ เปิดมุมมองหลากหลาย เปิด UBC ให้ชีวิต
รูขุมขนกว้างกระชับขึ้นได้จริงแค่นวด
นวดตอนหน้าแห้งใช่ไหม
นี่แหละที่ทำให้หน้าไม่มัน รูขุมขนกระชับขึ้นได้ ผิวก็ละเอียดขึ้นด้วย
เดี๋ยวเจอกันนะ
ครีมนวดล้างหน้า Biore Oil Control
สุดยอดมือถือถ่ายรูปได้ ส่งภาพพร้อมเสียงก็ได้ อยากได้เอาไปเลยซื้อ Dutch Mill UHT เปิดสติ๊กเกอร์เจอมือถือรับทันที 20 ล้านโชครับง่ายๆได้ทันทีมากกว่า100 ล้านบาทถึง 31 มกราคม 2546
Smart แบบ BF Goodrich Generation เล็งแล้วเลือกคนที่เข้าตา ลุ้นรางวัลเพียบก่อน 15 พฤศจิกายนนี้ BF Goodrich Take Control
ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกและครอบครัว เพราะหยกไฮเออุดมด้วยวิตามิน A ที่ให้มากกว่าความอร่อย
ถ้าคุณคิดว่านี่คือโฆษณาห้างแว่นท็อปเจริญคุณคิดผิด อ๋อ Beautiful ก็ไม่ใช่ นี่คือโฆษณา Chiclet Stick เมลอนโซดาใหม่
ผมดำใครว่าเหมือนกัน ผมดำที่สวยจริงต้องทั้งเงากว่า นุ่มกว่าด้วยซันซิลแบล็กชายเท่านั้นเพราะมีพลังไข่มุกนูเทรียนในเนื้อครีมเข้มข้นซึมซาบบำรุงผมดำให้ทั้งเงาทั้งนุ่มสวยเป็นธรรมชาติ จนผู้หญิงทั่วเอเชียเลือกใช้เป็นแชมพูสูตรผมดำอันดับหนึ่ง คุณล่ะพิสูจน์หรือยังซันซิลแบล็กชาย
น้องหนึ่งถูกเลี้ยงแบบธรรมดาธรรมดาซักผ้าด้วยผงซักฟอก น้องสองถูกเลี้ยงอย่างดีมีไฮเตอร์ช่วยขจัดคราบ และแล้วคุณพ่อก็ต้องยอมรับในความขาวสะอาด ไฮเตอร์ญาติสนิทของผ้าขาว
ผิวคุณจะไม่หมองคล้ำอีกแล้ว โอเล UV Natural Lightening ปรับผิวคุณให้ขาวใสสุขภาพดี โอเล UV Natural Lightening รักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
เมื่อบ้านสกปรกไปด้วยเชื้อรา
ป้องกันด้วยสี ICI เหมือนอย่างบ้านลุงซี่ ป้องกันด้วยสี ICI ซี่
บ้านสะอาดล้างขาจัดเชื้อราด้วยสี ICI Dulux สูตรป้องกันเชื้อรา
หัดแค่ขี้หูมั้งนะเรา
Yeah. Wow.
ใหม่เป๊ปซี่ทวิสนิดๆกับเลมอน มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปแล้ววันนี้
ไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ เลือกหลอดไฟ Philips ที่มีเทคโนโลยียืดอายุการใช้งาน Philips ผู้นำแสงสว่างที่คุณวางใจตลอด 50 ปี
แอนลีน นมที่มีแคลเซียมสูง ซึ่งมีส่วนช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพราะกระดูกติดตัวคุณไปตลอดชีวิต แอนลีน สูตรเฉพาะจากผู้เชี่ยวชาญ
แต่งตัวให้สนุกต้องรู้จักผสมผสาน ต่างเนื้อผ้าก็ต่างอารมณ์ ไม่ว่าจะเนื้อผ้าไหนก็สวยได้ใจทุกอารมณ์